ป่นกบโตใหญ่ๆแซ่บๆค่ะพี่น้องอีนั่นมาแล้วอีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้องพี่อุ้ยเนื้อแน่นเนื้อฉ่ำเลยค่ะเบิ่งขาโอยบอกไง เอาสอนเด้อ อืม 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 มาแล้วค่ะคุณขำกันค่ะพี่น้อง อืม พ่ออีนั่นนี่พ่อแต่แนวแซ่บโลดค่ะพี่น้อง พี่ใบสมอป๊าด ด้าน ด้านเอื้อยนี่เฮ็ดคัก อืมโอ้ย เทิงอยากคุยเทิงอยากสดพี่น้องออนซ่อน ออนซ่อนป่นกบ อืม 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 บอกสมอกินกับป่นกบสุดยอดขนาด อืม
เอาวางเลยบ่
อืม ขอบคุณค่ะ <coughs> น้ำไม่รุ่น มาค่ะพี่น้อง อันแก้แค้นเขาจังหน่อย แก้ข้าวกบ อืม ปาดอ่อนซ่อนครับ ป่นกบนาบ้านเฮาค่ะ มีร้านนี้ร้านเดียวล่ะได้กินป่นกบนาร้านอื่นนี่กบเลี้ยงได้พี่น้อง ถึงใจครับ มีทุกผักอร่อย มันแซ่บ เอากางออกจังหน่อย คุยเอาคุยเอารส เนื้อกบอู้ สุดยอด มากินป้า เนื้อกบไหมพี่น้องแน่นค่ะ อืม อืม กินคำใหญ่ๆส่วนเอาส่วนเอาโอ้ยมีแห้งท้องขนาด กินกับข้าวเหนียวจ้ะ กินบะสุภาพต้องขออภัยเด้อพี่น้องหิวหลาย อืม อืมมะเขืออ่อน อืม ครบรสขนาด อืม อืม พี่น้องถามหนู คนจังหวัดหยังหนูคนอุบลเด้อค่ะพี่น้อง หนูมากินอาหารอีสาน ผู้ลางคนเกิดอยู่อีสานแต่ว่ามักอาหารไทยอาหารใต้อาหารหยังก็มี บ่ว่ากันแต่หนูมักอาหารอีสาน แต่ต้องกินกับข้าวเหนียวพร้อม จั่งอุ่นท้องถ้ากินข้าวเจ้านี่โอ๊ยบ่อยู่ท้องค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้เห็นหน้าผู้เฮ็ดคักพี่น้อง น้ำเราใหญ่นำพี่ ฉายาร้านนี่ ครัวคุณน้อยสี่ร้อยซีซี แต่ที่จริงแล้วชื่อร้านเล่านั้นว่าครัวคุณน้อยร้อยล้าน เดชอุดม อยู่เดชอุดมเฮานี่ล่ะค่ะ กบตะบกง่ายเบิ่งขาโอยพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอด อืม อันนี้เขาเอิ้นบักเขือตอแหลเด้อค่ะพี่น้อง บ้านหนูเด้แม่พาเอิ้น แต่ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นว่าอิหยังหนูก็บ่ฮู้บักเขือแหล่ๆนี่ค่ะ บักเขือตอแหล อืม อืมใส่บักพริกนี่ มันจั่งถึงใจ สุดยอดบักพริกกับบักพริกบ้านเฮานี่ อิหยังมันสิแซ่บกว่าของบ้านนอกเฮาบ่มี อืม อัน อันนี้แฮ่งกินแฮ่งเผ็ดเด้อนี่อืมสองอันเนี่ย บักลิ้นฟ้ากับอันหน่อไม้สดเนี่ยหน่อไม้ต้มเนี่ย แซ่บคัก หอมหอม อืม บักสมหม้อพี่น้องอย่าอดซ่อนหลาย ถึงใจ อันนี้เพิ่มความหอมเข้าไป ดอกบานไฟเด้อนี่พี่น้อง ใครรู้จักบ่ อืม ผู้ลางคนเกิดมาใหญ่รุ่นก็บ่ฮู้ ถ้าเพิ่นผู้เกิดโดน แต่หนูนี่ฮู้ย้อนว่า มีอั่นมียายบอก อืม แต่กี้ก็บ่ฮู้คือกันล่ะพี่น้อง แซ่บขนาด เคยกินแต่ใบมันนี่ล่ะดอกมันเทื่อแรกเลยนี่หวานไฟ ออกดอกพร้อม นี่ดอกกระเจียวบ้านเฮา อืมอ่อนครับพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดโอ้ยอยากกินของแซ่บของนัวมึงเนาะขนเก่งลูกมีแห้งท้องยาวยาว อืม อืม ดอกมัน แฟนคลับแชทเขามาหาหนูในห้องแชทว่ามื้อใดสิไปหายาเฒ่าอีกว่าซั่น อยากเบิ่งคลิปยาเฒ่าอีก มื้ออื่นนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ไปอยู่ หังบ่ได้ถ่ายนั่นนะ แบตเบิดลงเถอะ เดี๋ยวจะเอาคลิปกับยาเฒ่าลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ พี่น้องว่า เอื้อยเบิ่งล่ะ เอื้อยคิดฮอดแม่ว่าซั่น แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย อืม อืม ลูกพี่อย่าเว้าเพื่อนคนดังเลยเด้อมันเข้ากล้อง บ่ตัดแล้วเนาะเอาลงเลย เอื้อยเขาเว้าพื้นคน เว้าพื้นผู้ชาย รถไฟมาชนกันมื้อนั้น เจ๊ปิง เจ๊ปิงโตโยต้ามาซื้อรถน้ำเพิ่นเด้อ ค่าแนะนำห้าพันผู้ใดอยากได้เงินห้าพัน จูงมือมาโลดจ้า พี่น้องทั้งบ้านเฮา ค่าแนะนำห้าพันบาทปิงโตโยต้า หายเลยจกเงินสดกวักๆ โอ้จะมันแสบ แม่นหนูหิวหรือจังไหน แต่ว่าบ่หิวก็สุดยอดเลย แล้วก็ ลูกค้าหลายร้าน อันนี้บ่แม่นว่าอั่นมาเบิ่นเขาจ้างมารีวิวร้านได้พี่น้อง อันนี้คือร้านประจำที่หนูกิน เพราะว่าหยัง ร้านนี้คืออาหารเราบ้านๆ แต่ก็บ่แม่นว่าอาหารทั่วไปบ่มีเด้อาหารไทยก็มีรับจัดโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ย งานเราเนาะอู้ลูกน้องเรามีเป็นร้อยคน สดอ่ะ ผักกะหลายพี่น้อง ทั้งใจ ถ้วยนี่ซ้ำกินหกคน อืม อืม สุดยอด อืม ยัดใส่ยัดใส่แขนแขนเนี่ย อืม อืม แซ่บครับพี่เอ โอ้ยมันมันแม่ มันโกพี่ อืม โอ้หลุดมือ อืม อืม มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันค่ะ กบบ้าน กบนาเฮา ช่วงนี้ช่วงใส่เบ็ดพอดีพอดีค่ะพี่น้อง ผู้ลางคนก็ว่าบ่มักกบอันธรรมชาติมักกบเลี้ยงว่ามันสะอาดก็มีเด้ บางคือจั่งหนูนี่ ก็ว่า หนูมักกบไอ้แบบธรรมชาติ มันจั่งบ่คาว บ่คาวหัวอาหารนะ อืม พี่น้องมักแบบใดเม้นเข้ามาให้ มาหาคุยกันแหน่เด้อพี่ อืม ถ้าพี่น้องทางเดชอุดมเด้อเบิ่งคลิปนี้นะคะ แวะมาร้านนี้ได้เลยร้านประจำหนู บอกเลยว่า มากินร้านประจำอีนั่น นันทพรแฟนเพจ มันส่วนลด ถ้าเจ้าของร้านบ่ลดให้ หนูลดให้เอง <laughs> อันนี้เพิ่นบ่ได้จ้างรีวิวเด้อค่ะ อันนี้คือร้านที่หนูมากินประจำ ร้านที่หนูชอบนะหนูก็เลยถ่ายให้ดูนี่แหละถ่ายทอดเนาะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บอีหลีเดียวอยากให้กินนะแซ่บจนขนหัวลุกเลยเนี่ย เฮ็ดดีเฮ็ดสมเงินสมคำ ขายบ่แพง อืม อืม เอาละค่ะพี่น้อง เราจะไปหาน้ำกินอีกก่อนน้ำนุ่มหมด จังพอๆกันไหมค่ะคลิปหน้าทุกวันทุกเย็นนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมสำคัญกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบพ้อกันมื้ออื่นจ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า